เห็นต้นตะเคียนตรงนั้นไหม
อ๋อนี่ต้นตะเคียนเหรอครับ
ต้นตะเคียนนู่นข้างๆไปดูไหม
อ๋อครับครับ
ไปดูต้นตะเคียน อันนี้คือลูกตะเคียนที่ปลูกทีหลัง
อืม
เพาะเม็ดมาปลูกทั้งหมด
พระอาจารย์เพาะเองเลยใช่ไหมครับ
จ้ะเพาะเอง ต้นตะเคียนนี่ปลูกทีหลังนี่ลูกมัน
โอ้ตะเคียนแถวนี้นี่พระอาจารย์เพาะเองปลูกเองเลยใช่ไหมครับ
เพาะเองปลูกเอง
อ๋อ
ตอนแรกมีโยมเอามาให้ประมาณสองสามต้น
ครับ
แล้วเราปลูกพอปลูกปุ๊บมันออกลูก
ครับ
ออกลูกก็เพาะใส่ถุงมาแล้วปลูกเป็นของของมัน
อืมแล้วพระอาจารย์ก็ปลูกเรื่อยๆ
จ้ะทั้งหมดนี่เลยตะเคียนทั้งหมดนี่
ครับ ครับ
ต้นตะเคียนทั้งนั้น
สวยงามมากครับลำต้นตรงนะพระอาจารย์นะถ้าถ้าปลูก
ตรงเพราะ มันชิดกันอย่างนี้
ติดติดกันเนาะ
ชิดกันมันจะตรง
ครับครับ
นี่ อันนี้มันยี่สิบกว่าปียี่สิบกว่าปีเองนี่
ประมาณกี่ปีนะพระอาจารย์ ยี่สิบกว่าปีเหรอฮะ
จ้ะนี่
โอ้โหใหญ่มาก
ใหญ่เพราะตะเคียนมันโตเร็ว
ครับ นี่ครับไม้ตะเคียนครับ ยี่สิบกว่าปีนะพระอาจารย์เนาะ
จ้ะ เพราะว่าแต่ก่อนแต่
โอ้โหครับ
แต่ก่อนตัวนี้นี่
สูงมากครับใหญ่มาก
แต่ก่อนตัวนี้เราจะเอา ใบไม้มาเทตัวนี้แหละ
ครับ
เทแล้วจะเป็นปุ๋ยหมัก
อืม
พอปลูกตะเคียนปุ๊บตะเคียนมันโตเร็ว
ครับ
ถ้าปลูกน้อยๆอย่างนี้มันโตเร็วแต่ถ้าเยอะมันจะช้าหน่อย
อืม ครับ อันนี้ยี่สิบกว่าปีใช่ไหมครับพระอาจารย์
สี่กว่าปียี่สิบกว่าปี
โอ้พระอาจารย์ปลูกเองเนาะ
ปลูกปลูกเองนี่ปลูกเอง
โอ้โหใหญ่มากครับ เนี่ยครับ
อันนี้อันนี้ที่เยอะๆแต่นี่คือ เพาะเม็ดมาปลูกทั้งหมดตะเคียน
ครับ อืมอู้ใหญ่มากครับ
ต้น
ใหญ่มาก นี่ อันนี้คือยี่สิบกว่าปีเนาะพระอาจารย์เนาะ
ยี่สิบกว่าปียี่สิบกว่า
น่าจะประมาณยี่สิบถึงสามสิบเมตรได้
นั่นแหละ
ครับ
นู่นไปดูถนนใหญ่กว่านี้อีก
ตรงนู้นแหละครับ
อันนั้นต้นต้นก้อนอันนี้อีก
อันนี้แหละครับแต่ว่าแถวนี้คือ
ต้นถนน อันนี้ปลูกทีหลังถนนอีก
ครับ
แต่ถนน ปลูกสองต้นสามต้นถนนแต่
ครับ
ต้นมันไม่เท่ากันนะ
อืม
บางต้นเล็ก
บางต้นก็ไม่โต
ไม่โต
แต่บางต้นก็โต
บางต้นก็โตเพราะมันมันเป็นกับกับดินหรือเปล่าก็ไม่รู้
ครับ ครับ
ถนนปลูกสามต้นต้นหนึ่งเล็กนิดเดียวต้นหนึ่งนู่นสองโอบมั่ง
ใหญ่มาก ครับ
นู่นไปอยู่ต้นนู่น
อ๋อเดี๋ยวไปดูกันครับ
อันอันนั้นแหละที่ที่เอาเม็ดมาเพาะปลูกตัวนี้
อืมคือ
นี่ต้นตำรับต้นตะเคียน
อ๋อครับนี่นี่นี่
ดู ปลูกสามต้นด้วยว่าต้นนี้ใหญ่ต้นนั้นไม่ใหญ่
อ๋อคือปลูกพร้อมกัน
พร้อมกัน นี่
โอเคครับ
อันนี้ก็สูง <laughs> อันนี้
โอ้
ดูว่าสามสามต้น
ครับครับ
แต่สองต้นไม่โตแต่โตต้นเดียว
นี่คือปลูกพร้อมกันเลยสามต้น
<laughs> สามต้น แต่
แต่ว่าต้นนี้
ต้นนี้มันใหญ่กว่า
ใหญ่
งงเหมือนกัน <laughs> ใหญ่กว่าเพื่อน
ใหญ่กว่าเพื่อนเลย โตกว่าเพื่อนกี่ปีครับพระอาจารย์ครับ
โอ้อันนี้ก็
น่าจะประมาณสองคนโอบนะพระอาจารย์เนาะ
อันนี้ประมาณ
สามสิบกว่าเมตร ได้
อันนี้ก็ ประมาณก็รุ่นนี้ก็ประมาณสามสิบกว่าปีนี่แหละ
อ๋อสามสิบกว่าปีเหมือนกัน
จ้ะประมาณแหละประมาณนั้น
ครับครับก็คือน่าจะรุ่นราวคราวเดียวกันไม่เกินสามสิบห้าปีนะพระอาจารย์เนาะ
จ้ะ จ้ะ นั่นแหละไม่ไม่เกิน พูดทีหลัง
ครับโอ้อันนี้แปลกมากคือปลูกพร้อมกันแต่ว่าใหญ่กว่าเพื่อน
อันนี้ใหญ่กว่าเขาเลย อันนี้แหละที่มาออกลูกแล้วก็มันตกเราไปเพาะปลูกถนน
ครับ อ๋อครับ
เสริม
สวยงามมากครับลำต้นตรงนะพระอาจารย์เนาะ
ต้นตอนนี้สวยมาก
พระอาจารย์ไม่กลัวหรอครับว่าจะมีคนมาขโมยตัด
ก็แถวนี้ไม่ค่อยมีใครขโมยตัดเพราะมันอยู่ไกลกุฏิ
ไม่มีเนาะ ครับและที่สำคัญก็คือแวดล้อมไปด้วยชุมชนนะพระอาจารย์เนาะทุกคนก็ชาวบ้านแถวนี้น่าจะรักต้นไม้
จ้ะ ก็ก็ก็น่าจะ
ช่วยกันเนาะ
น่าจะรักแหละเพราะว่า
ครับครับครับ
บางต้นเขาว่าบางคนเขาว่ารกแต่อาตมา ชอบต้นไม้เนาะ
ครับครับ
เพราะมันร่มเย็นดี
ครับ
ก็เลยก็อนุรักษ์
หาได้ยากนะพระอาจารย์หลายๆวัดนี่ไม่ค่อยปลูกต้นไม้เนาะ
นั่นแหละ นั่นแหละถึงว่าเพราะว่าอาตมาก็
ครับ
ถ้าถ้าไม่จะเป็นจะไม่ตัดนะ
ครับ
จำเป็นจริงจะตัด
คือถ้ามีพื้นที่อีกพระอาจารย์ก็จะปลูกอีก
นั่นอาจจะปลูกอีก
ครับอืม
เพราะว่ามันมันร่มดี
ครับครับ